ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการรีเซ็ตแบบ Hard Reset นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เรานำมาทดสอบนะครับ จะเป็นรุ่น TD-W8901G นะฮะหรือว่าวิธีการทำ Hard Reset นั้นทำแบบไหนนะครับ โดยอุปกรณ์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงนะครับ หลังจากท่านไหนที่ซื้อ modem นับถอยหลังไปสักประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนะครับ วิธีการรีเซ็ตเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะฮะ จะมาดูวิธีและขั้นตอนการรีเซ็ตเป็น step step นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้หาวัสดุชิ้นเล็กๆนะครับ มาก็คือด้านหลังตัวอุปกรณ์นี้นะครับ จะมีรูเล็กๆ ด้านหลังที่เขียนว่ารีเซ็ตอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเราต้องสามารถหาวัสดุที่เล็กพอประมาณนะครับ ที่สามารถจิ้มเข้าไปได้นะฮะนะครับ จะสังเกตว่านะครับ พอเราจิ้มรีเซ็ตเข้าไปแล้วนะครับ ให้กดปุ่มปิดเปิดด้วยนะครับ ตรงนี้ฮะบริเวณนี้จะมีปุ่มปิดเปิดอยู่นะครับ on off แล้วก็ให้เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นสังเกตว่าปุ่มรีเซ็ตที่เรากดค้างไว้เนี่ยยังไม่เอาออกนะครับ ให้จิ้มค้างไว้จนกว่าจะถึงได้เวลาประมาณ 10 วินะครับ หรือถึง 15 วินาทีนะครับจะสังเกตว่าไฟนะครับจะมีการกระพริบผิดจังหวะไปนะฮะคือไฟแลนจะติดหมดทั้ง 4 ดวงเลยนะฮะถ้าเรารีเซ็ตผ่านแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับท่านไหนนะครับที่สงสัยนะครับว่าวิธีรีเซ็ตที่ถูกต้องนั้นดูวิดีทัศน์นี้แล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ผมนะครับ 0863294695 นะครับ หรือ call center hotline ตลอด 24 ชั่วโมงของเรานะครับ ที่ 02 419 0555 นะครับ ผมรัฐศักดิ์สุภศาสตรานนท์ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ